สวัสดีค่ะ มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่านะคะ วันนี้น้องจะพามาต้มซุปน่องไก่นะคะ ใส่ฟักเขียวจ้ะ น่องไก่นี่น้องก็หมักกระเทียมพริกไทยไว้แล้วนะคะ แล้วก็มี เห็ดหอม แครอทค่ะ สร้างสีสันก็มีประโยชน์จ้ะ ทานอร่อยด้วย มีเกลือ มีรสดี มีคนอร์ก้อนนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวที่เราเตรียมไว้ ต้นหอมผักชีจากวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ อาหาร บ้านๆง่ายๆนะคะ บ้านน้องนะจ๊ะก็จะทำแบบสไตล์บ้านน้องนะจ๊ะเด้อจ้ะ แล้วก็ มาลงมือทำกันนะคะ วัตถุดิบน้องก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้หั่นให้ดู ไม่ได้เตรียมให้ดูจ้ะ น้ำร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องก็มาใส่คนอร์ก้อนก่อนนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วนี่เราก็จะปรุงรสไปเลยนะคะ เกลือ แล้วก็ ชูรสรสดีนิดหน่อยนะจ๊ะ ใส่ไก่ลงเลยจ้ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ฟักลงเลยนะคะ ใส่เสร็จเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ น้องก็จะให้เอา เห็ดหอมกับ แครอทลงเลยนะคะ จริงใครจะใส่แครอท ตามหลังทีหลังก็ได้นะคะ แต่น้องว่าใส่ไปเลย เพราะว่าน้องน้ำหวานก็จะได้ออกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ ชอบใครชอบมันนะคะ ที่เห็นเป็นฟองๆน้องจะไม่ตักออกนะคะ มันเป็นเครื่องที่น้องหมักไก่จ้ะ น้องก็เลยจะไม่ตักออกนะคะ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราใครชอบประมาณไหนนะคะ ของน้องก็จะตุ๋นไปอีกสักพักหนึ่งก็จะ เสิร์ฟแล้วจ้า <laughs> ฝนตกนะคะ เสียงฝนอาจจะดัง เพราะว่าเสียงสังกะสีจากหลังบ้านดังค่ะ <laughs> ก็อาจจะมีเสียงป๊กเป๊กป๊กเป๊กหน่อยนะคะ นี่ต้มซุปเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วล่ะค่ะ มาทานด้วยกันกับบ้านน้องนะจ๊ะ เด้อจ้ะ ก็ถ้าเผื่อดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แล้วก็ FC ทั่วโลกนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนก็ฝนตก ถี่ฝนตกบ่อยก็ตกแทบทุกวันน่ะเนาะ ก็ช่วยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ